ขอบคุณค่ะ ยังอยู่ปะเนี่ย เก็บภาพบรรยากาศ สวัสดีชาวปิ้งย่างของน้ำฟ้านะคะ ขอโทษด้วยนะคะที่มาช้านิดนึงค่ะ มีแบบนู่นนี่นั่น คนร้อนกันไหมคะ
และแน่นอนว่าวันนี้นะคะ
ร้อน อ้าว เลยเหรอคะ
เหล่า actress นะคะบอดี้การ์ดของเราค่ะเดี๋ยวจะไปปกป้องแสงแดด
ร้อนเข้าใจว่าวันนี้อากาศก็ร้อนขอบคุณที่ทุกคนมาหาหนูนะคะ
ปกป้องความร้อนนะคะกับโซ
มาร่วมเก็บความทรงจำดีๆด้วยกันเนาะ
เขาจะมาพร้อมกับบอดี้การ์ดทั้ง 5 คน
เดี๋ยวแบบถ่ายรูปกันค่ะที่มาไกลกันที่สุดคือที่ไหน
เดี๋ยวถามทีละคนไหม
ได้ค่ะ
อ่ะเราเริ่มเลย
มาไกลหรือเปล่าคะ
และสำหรับนะคะบอดี้การ์ดของเรานะคะประกอบไปด้วยผ้านะคะที่เป็นทำมาจากนะคะแหลนะคะที่เป็นเนื้อนะคะเป็นบอดี้การ์ดสาวนะคะบอดี้การ์ดผู้ชายเลย
มาจากรังสิต อ่ะ หลักสี่
วันนี้บอดี้การ์ดมาเอง
หูหนูไม่ดีหรือไม่มันเบา
ที่
มาจากหลักสี่
และ ด้วยสุดหล่อ
หลักสี่ก็ไม่ไกลมากใช่ไหมคะ
ของ 5 คนนะคะวันนี้จะมานะคะ
โอเคค่ะรถติดไหมคะ ไม่ติด ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
แสงนะคะ
ค่ะ แม่
ให้
แม่ติ๋ม
นะคะ ทุกคนเลยทั้ง
ป้าเลยเหรอคะ
ร้อนๆนะคะ
มันไม่เหมาะกับป้าสิ
มือของเรา
แม่ละกันเอาแม่ติ๋ม
ที่หนึ่งนะคะ
ป้าเคยมาหา
สำหรับในเรื่อง
จำได้ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาหา
ของ
ขอบคุณนะคะ วันนี้ให้เลย number one สวัสดีค่ะนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อแม่ตุ๊กติ๊กค่ะ
แม่ตุ๊กติ๊กที่เต้นเก่งๆนะคะ
เดี๋ยวร รอเต้นรอนี่ไงก็ลูกสาวเต้นเก่งแม่ก็ต้องเต้นแม่ก็ฝึกเต้นใช่ไหม
ว้าวสุดยอดผิวกับหนูอีก
จริง
<laughs> คนนี้เลยค่ะคนที่อยากพูดคุยด้วยที่สุด สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ได้ทานข้าวหรือยังคะ
ทานแล้ว
อ๋อมาจากไหนคะ
มาจากกรุงเทพ
มาจากกรุงเทพหนูสวยไหมคะ
สวยมาก
สวยทุกวันไหมคะ
สวย
แล้ววันนี้สวยเป็นพิเศษไหมคะ สวยไหมคะ
วันไหนก็สวย
โอ้โห
จบแล้ว
ยินดีด้วยค่ะ
ยินดีด้วยเช่นกัน
ขอบคุณค่ะ
ชื่อเมฆครับ
ชื่อเมฆ
มาจากกรุงเทพ
มาจากมกรุงเทพซะด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อ
เรียนที่นี่เหรอ
ใช่ครับเรียนอยู่ ที่นี่ครับอยู่ที่นี่
อ้าวอยู่ปีอะไรแล้วคะ
ปีสี่ครับ
อ๋อเอ้า จบปีนี้เหรอคะ
ก็จริงๆอ่ะ จริงอ่ะคือผมต้องจบคือปีนี้ด้วยแต่ผม drop ไปเยอะอะ drop ไปถึงสองวิชาแต่ว่าตอนนี้อะไรกำลังเก็บวิชาอยู่
สู้ๆเป็นกำลังใจให้จบช้าไม่เป็นไร มันก็จบเหมือนกัน โอเค ไม่ไหมนะไม่พา ไม่เป็นไรเราคุยกันแบบนี้ไหม
ได้ละได้ละ ชื่อมิงค่ะ
อายุเท่าไหร่เนี่ย
21ค่ะ
อ๋อเราก็เรียกพี่เลยเมื่อกี้
อ้าว
มาเจอกันครั้งแรกปะคะ
ครั้งแรก
อ๋อแล้วอยู่แถวนี้ไหม
อยู่รามคำแหง
ขอบคุณนะ thank you มากๆค่ะ
อะไรนะคะที่รังสิต
คนนี้เจอบ่อยครับผมขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อหมูค่ะมาจากสมุทรสาครค่ะ
มาจากสมุทรสาครพี่บุ๋มเหรอคะ
หมูอะค่ะ
พี่หมู ค่ะหนูเล่นมุกเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้เล่นมุก
อยากจะบอกว่าบัณฑิตป้ายแดงสวยมาก
อ๋อขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ พูดใส่ไมค์ได้ไหม
สวัสดีค่ะ
ชื่อป้าง ป้างอ๋อแต่ว่าเราเคยเจอกันบ่อยแล้ว อันที่เราอัดคลิปวันเกิดให้ใช่ไหมจำได้ล่าสุดใช่ไหมคะ ค่ะขอบคุณนะคะที่มาหา สวัสดีค่ะคุณลุงคนนี้เสื้อสวยจังเลยค่ะ
ดีครับ
เสียงหล่อไหมคะทุกคน ว้าววันนี้เท่มากเลยค่ะคุณลุง เหมาะกับการถ่ายรูปกับบัณฑิต สวัสดีค่ะ อ้าวไม่ไปไหนแล้วน่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อครับอ๋อ
พี่หอ
อ๋อน้องหกไม่อ๋ออ๋อ
หอ พี่หอ ค่ะเคยเจอแล้วเหมือนกัน
มาจาก
มาจากไหนนะคะ
บึง
บึงกุม
บึงแถวบ้านครับ
โอ้ ไกลเชียวขอบคุณมากเลยนะคะคุณพี่
ว่า
ค่ะขอบคุณมากมากเลย
วันนี้เซรั่มน่ารักมากค่ะ
คือ แปลว่าอะไรนะ
ว่าสวยมาก
ค่ะ
มากค่ะ
ช็อตนี้ตัดออกได้ไหมดูไม่ตามเพจ <laughs> ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
พี่ตินนะคะถ้าจำได้ก็ เป็นคนที่ต่อน้ำฟ้าตลอดเลยค่ะ
ได้ค่ะจำได้แน่นอนคนนี้ ขอบคุณนะคะที่มา กับเพื่อนหรือเปล่าวันนี้ข้างๆสวัสดีค่ะ
ชื่อเกรซ
เกรซ
มาจาก
มาด้วยกันเหรอคะ อันนี้เราเจอกันครั้งแรกใช่ไหม ว้ายครั้งที่สองเหรอ พี่จีบน้องก็ได้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่ลูกหมีนะคะพี่ลูกหมี มาจากพัทยา มาจากพัฒนาการพัทยา พี่มาจากพัทยาเลยโอ้ ขอบคุณนะคะอันนี้คือตายแล้ว
ค่ะ
เชิญคนต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อเทียร่า
สวัสดีค่ะ เทล่า เฮ้ยคนนี้หนูพูดถูกเทล่า
เทียร่า
เทียร่า เทล่าอายุเท่าไหร่เนี่ย
20
มาจากไหนคะ
หอตรงข้ามมอ
อ๋อเรียนที่นี่ไหม ว้าวรุ่นน้อง ดีมากค่ะที่เรียนที่ม.กรุงเทพหนูเข้าอ่อนเพราะหนูฟังใครไม่รู้เรื่องเลย ขออีกทีหนึ่งค่ะ
โอ
ชื่อโฟ
โอ
ชื่อโอ
โอวัก
ชื่อโฟ โฟใช่ไหมคะโฟผูกผมเนาะ เมื่อกี้ถูกแล้วเมื่อกี้ตอบถูกแล้วใช่ไหมชื่อโฟ โอเคค่ะอ่ะมากแล้วค่ะมันคือความทรงจำดีๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมาแต่ตัวและหัวใจอย่างที่บอกไป รอบหน้าพก mini heart มาคนละดวง แล้วก็เอาออกมาจากกระเป๋าแล้วมอบให้ ดีใจแล้วแค่นี้แต่วันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาหาค่ะจากทั้งที่ใกล้ที่ไกล แล้วก็ทั้งพี่ๆเพื่อนๆน้องๆแม่ๆทุกคนค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาร่วมเป็นหนึ่งใน ความทรงจำดีๆในวันรับปริญญาของน้ำฟ้าค่ะ ใช่เราจะไม่พูดนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะร้องไห้ใช่ขอบคุณสำหรับการเตรียมงานในวันนี้ค่ะ งานน่ารักมากแล้วก็สีสันเป็นสีสันที่หนูชอบตั้งแต่เดินมาจากไกลๆเห็นแล้วก็แบบโห จริงๆแอบเห็นเหมือนพี่ๆแบบมาเตรียมกันตั้งแต่เช้าแล้วด้วยขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ทุ่มเททั้งกายทั้งใจให้หนู ใบให้ว่า spoil นิดนึงค่ะก็คือ ปลายปีนี้ไม่ก็ต้นปีหน้าก็ใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆนี้แล้วค่ะ ใช่ ปลายปีนี้ก็นี่ธันวาแล้วค่ะอาจจะเป็นช่วงปลายๆหรือไม่ก็เป็นต้นปีหน้ามกรา ใช่แต่ที่ชัวร์ๆก็มีละครนะคะเมื่อตะวันลับฟ้าที่จะ on air ค่ะ เมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาว ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามน้ำฟ้าในบทบาทที่ชื่อว่าน้ำฟ้าด้วยนะคะ
กัน นี่อะไรพี่หนูต้องรู้จักดารามือใหม่พี่รู้จักอยู่ อย่างยิ้มเลยนะโอ้โห
อันนั้นยังเกินความสามารถ
เอาเป็นแบบไหนดี เช่น mini heart หรือ เอาอะไรนะ มีท่าใหม่ๆไหมอ่ะใครเด็ก Gen Z คะพี่ Gen Y ลูก เงียบกริบเอามาอยู่อย่างนี้อ่ะโอเค น้องของขวัญพร้อมนะลูก หนึ่งสองอ่ะยัง หนึ่งสองสาม เอาอีกเอาอีกเอาอีก
แป๊บนึงแป๊บนึง
วิวอะไรดีอ่ะทางนี้ไง ยื่นช่อยื่นช่อยื่นช่อให้ยื่น
พักยาวอ่ะพักยาว
จะแง้มยังไง เมื่อยอยู่ คุณแม่ถ่ายรูปกับน้อง
อะไรคะแม่ ว้าย อ้าวรู้มันเคยบอกไปแล้วเหรอ โปรเจกต์พิเศษใช่ ใช่ค่ะ ได้เลยรอติดตามแล้วก็อย่าลืมเต้นกันด้วยถ้ามีเพลงหรือถ้ามีโปรเจกต์อื่นก็อย่าลืมแบบว่าคบวงหนูด้วยนะคะ
ไม่เคยตั้งตารอเลยอยากเห็น
ไปแล้วบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ